Hello everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันใน Module 2 My Family Lesson 6 by Teacher พรศิรินกันหาวันนะคะ ลูกหรือว่าครูน้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเล่มสีส้มและสีขาวนะคะลูกใน Extra and Friends 3 ของป .3 นะคะ ว่าเราเรียนเล่มไหนกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ในเล่มสีส้มนะคะลูก เราจะเรียนกันในหน้า 22 นะคะลูก Open your book on page 22 นะคะ ส่วนเล่มสีขาวเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้า 19 นะคะลูก Open your book on page 19 นะคะ เด็กๆ คะ เวลาคุณครูอธิบายให้ตั้งใจฟังนะคะลูก เพราะอันนี้ก็คือแนวข้อสอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ Lesson 6 Oscar Family 12. Listen, read and complete. ทีนี้นะคะเขาให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะลูกเพื่อนำคำศัพท์จากเนื้อเรื่องนะคะลูกไปเติมให้ตรงกับภาพนะคะ I'm Oscar. Meet my family. This is my dad and this is my mom. My dad name is David and my mom's name is Linda. This is my brother. His name is James. This is my sister. Her name is Becky. Look at my grandfather and my grandmother. His name is Harry and her name is Alice. นะคะ ชื่อที่ทึบด้วยสีเหลืองนะคะ ลูกเป็นชื่อของบุคคลในครอบครัวของออสการ์นะคะ ลูกไม่ใช่ทอมนะคะ แล้วก็จะมีคำบอกสถานะนะคะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปดูในแบบฝึกหัดด้วยนะคะว่าอาจจะเป็นคำบอกสถานะเพื่อให้บอกชื่อของบุคคลในภาพนะคะลูก แล้วก็อาจจะเป็นชื่อบุคคลแต่ให้บอกสถานะในภาพนะคะลูก เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ Picture 1 Dad Dad เขาให้สถานะคำว่า dad มาที่แปลว่าคุณพ่อใช่ไหมคะลูก เราก็ไปดูในเนื้อเรื่องนะคะ ลูกหมายถึงใครก็คือ my dad name is David นะคะ เพราะฉะนั้นคนในภาพนี้ก็คือ David นั่นเองค่ะ ที่เป็นคุณพ่อของออสการ์นะคะ Picture 2 Mom Mom นักเรียนก็ไปดูคำศัพท์คำนี้ค่ะลูก mom ก็คือคุณแม่นะคะ ลูกใครนะคะ ในเรื่องนี้เป็นคุณแม่นะคะ ลูกชื่ออะไรนะคะ หนูก็ไปหาคำตอบมาค่ะ Picture 3 James James นะคะ ภาพนี้เขาบอกชื่อบุคคลนะคะลูก แต่ตรงช่องว่างที่หายไปนั้นเป็นสถานะของบุคคลในภาพนะคะลูก ลูกก็กลับไปดูเนื้อเรื่องแล้วก็อ่านดูแล้วก็เอาคำตอบลงมาตอบนะคะ Picture 4 Sister Sister นักเรียนก็ไปดูในเนื้อเรื่องของ Oscar Family นะคะลูกว่า Sister คนนี้ชื่ออะไรนะคะลูกน้องคนนี้ชื่ออะไรนะคะ Number 5 Harry Harry นะคะ บุคคลในภาพชื่อ Harry นะคะลูก ในครอบครัวของออสการ์นะคะ Harry คนนี้มีสถานะเป็นอะไรนะคะ ไปอ่านเนื้อเรื่องอีกทีนะคะ And the last number 6 Alice Alice นะคะ Alice คนนี้นะคะ ลูกในเนื้อเรื่องมีสถานะเป็นอะไรนะคะ ในครอบครัวของออสการ์นะคะ นักเรียนก็ไปดูที่ทึบสีเหลืองของชื่อแต่ละคน แล้วก็จะมีคำบอกสถานะบอกขยายความออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากเล่มสีส้มนี้นะคะ ลูกซึ่งมีทั้งหมด 6 ข้อ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดในเล่มสีขาวกันต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดในเล่มสีขาวนะคะ ลูก Lesson 6 number 11 Look and write Whose is it นะคะ ในข้อ 11 นะลูกเขาให้เราดูแล้วก็เขียนนะคะ ลูกว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นของใครนะคะ ลูกนักเรียนเรียงเลยค่ะ ลูกไล่มาเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ ลูก is Jamal's bike นะคะ ลูก is Jamal bike ก็คือจักรยานเป็นของ Jamal นะคะ เวลาเราทำแบบฝึกหัดเราจะไล่จากบนลงล่างนะคะ ลูกก็คือให้ดูตัวลูกศรด้วยนะคะ ลูกว่าชี้ไปหาสิ่งของเหล่านี้เป็นของใครนะคะคำศัพท์ของสิ่งของเหล่านี้อยู่ในเล่มสีส้มมีนะคะ ลูกนักเรียนเปิดกลับไปดูได้นะคะเริ่มตั้งแต่ Jamal นะคะ ลูกข้อที่ 1 number 2 Ann number 3 Peter number 4 Jim number 5 Pam แล้วก็ number 6 Mike นะคะลูกแบบฝึกหัดเหล่านี้ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคแสดงความเป็นเจ้าของสิ่งของในภาพนะคะลูกแล้วก็แบบฝึกหัดตัวนี้นะคะ ลูกให้นักเรียนทบทวนดีๆนะคะ จะไปเจอในข้อสอบด้วยนะคะ ลูกโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดต่อไปเลยค่ะ Number 12 Look read and complete เขาให้เราดูนะคะ ลูกอ่านแล้วก็เติมคำให้สมบูรณ์นะคะ หรือว่าให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะคะ ลูก เดี๋ยวคุณครูถึงจะไปอ่านออกเสียงชื่อบุคคลในภาพให้นะคะ I'm Lynn. Meet my family. This is my dad and this is my mom. My dad name is Hero and my mom name is blah blah blah. This is my brother. His name is blah blah blah. This is my sister. Her name is blah blah blah. Look at my grandfather and my grandmother. His name is blah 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 and her name is blah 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 นะคะ ตรง blah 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 นั่นก็คือหมายเลขข้อแต่ละข้อนะคะลูก ให้นักเรียนเลือก ชื่อบุคคลในภาพนะคะ ลูกมาเติมให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น My dad name is Hiro นะคะ Hiro ก็คือเติมไปแล้วนะคะลูก ก็คือชื่อของคุณพ่อนะคะครอบครัวนี้น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์ชื่อบุคคลในครอบครัวก่อนที่นักเรียนจะไปเติมนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวครูน้อยจะอ่านจากซ้ายไปขวานะคะ ลูกอ่านชื่อจากซ้ายไปขวาข้างบนแล้วก็ค่อยอ่านข้างล่างนะคะ เริ่มจากคนที่สวมแว่นตานะคะลูก อามิ อามิ ซอตา ซอตา ฮิโร ฮิโร อาคิ อาคิ รินะ รินะ เคน เคน อันนี้ก็คือชื่อบุคคลในครอบครัวของลินนะคะลูก นักเรียนก็เลือกชื่อเหล่านี้ไปเติมให้ตรงกับคำบอกสถานะในแบบฝึกหัดนะคะลูกโอเคค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้อยก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย see you again next time.